สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง มาพบกับข้อความดีๆจากอุทาหรณ์จากคำสอนของพระคริสต์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้จะเป็นตอนที่สี่แล้วค่ะ ของบทที่สิบสาม เรื่องพระเจ้าจะไม่ประทานความยุติธรรมแก่คนที่พระองค์ทรงเลือกไว้หรือ ให้เรามาฟังกันเลยนะคะ พระยาเวห์ตรัสกับซาตานว่า โอซาตาน พระยาเวห์ทรงว่ากล่าวเจ้าเถอะ พระยาเวห์ผู้ทรงเลือกสรรกรุงเยรูซาเล็มทรงว่ากล่าวเจ้านี่เป็นดุ้นฟืนที่ฉวยออกมาจากไฟไม่ใช่หรือ เมื่อซาตานพยายามครอบงำประชากรของพระเจ้าด้วยความมืดและทำลายพวกเขา พระคริสต์ก็ทรงขัดขวาง ถึงแม้พวกเขาทำบาป พระคริสต์ก็ทรงรับความผิดบาปนั้นไว้ในจิตวิญญาณของพระองค์เอง พระองค์ทรงแย่งชิงเผ่าพันธุ์นี้ไว้เหมือนการดึงเอาดุ้นฟืนออกจากไฟ พระองค์ทรงเชื่อมโยงพระองค์กับมวลมนุษย์ด้วยสภาพความเป็นมนุษย์ของพระองค์ในขณะเดียวกันโดยสภาพความเป็นพระเจ้า พระองค์ก็ทรงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระเจ้า ความช่วยเหลือเข้ามาใกล้จนจิตวิญญาณที่กำลังพินาศสามารถเอื้อมถึง ศัตรูถูกปราบ โยชูวาสวมเสื้อตำแหน่งสกปรกยืนอยู่หน้าทูตสวรรค์ และทูตสวรรค์บอกผู้ที่ยืนอยู่ข้างหน้าท่านว่าจงเปลื้องเสื้อตำแหน่งที่สกปรกออกจากเขาเสีย และทูตสวรรค์พูดกับท่านว่า นี่แน่เราได้เอาความผิดบาปออกไปเสียจากเจ้าแล้ว และเราจะประดับตัวเจ้าด้วยเสื้อผ้าดีๆ และข้าพเจ้าว่าจงให้เขาเอาผ้าสะอาดมาโพกศีรษะของท่าน เขาจึงโพกผ้าสะอาดและสวมเสื้อตำแหน่งให้ท่าน จากนั้นโดยอำนาจจากพระเป็นเจ้า ทูตสวรรค์ให้คำปฏิญาณอันศักดิ์สิทธิ์แก่โยชูวาผู้เป็นตัวแทนประชากรของพระเจ้าว่าถ้าเจ้าดำเนินตามมรรคาของเราและรักษาคำกำชับของเรา เจ้าจะได้ปกครองนิเวศของเราและดูแลบริเวณของเรา และเราจะให้เจ้ามีสิทธิ์ที่จะเข้าไปท่ามกลางผู้ที่ยืนอยู่ที่นี่ แม้อยู่ท่ามกลางทูตสวรรค์ที่ล้อมรอบพระที่นั่งของพระเจ้า เศคาริยาบทที่สาม ข้อ สามถึงเจ็ด พระคริสต์ไม่ได้ทรงหันไปจากผู้ที่พระองค์ทรงรักโดยไม่ทรงคำนึงถึงความบกพร่องของประชากรของพระเจ้า พระองค์ทรงมีอำนาจเปลี่ยนเครื่องแต่งกายของเขาเหล่านี้ พระองค์ทรงนำเครื่องแต่งกายที่สกปรกออกไป ทรงเสริมเสื้อแห่งความชอบธรรมของพระองค์ให้แก่ผู้ที่เชื่อและกลับใจ และทรงเขียนคำอภัยข้างชื่อของพวกเขาในหนังสือบันทึกของสวรรค์ พระองค์ทรงยอมรับพวกเขาเป็นของพระองค์ต่อจักรวาลแห่งสวรรค์ซาตานผู้เป็นศัตรูนั้นเป็นผู้กล่าวหาและผู้หลอกลวง พระเจ้าประทานความยุติธรรมแก่ผู้เลือกสรรของพระองค์เอง คำอธิษฐาน ขอให้ความยุติธรรมแก่ดิฉันในการสู้ความเถิด ไม่เพียงแต่ชี้ถึงตัวซาตาน แต่ยังชี้ไปถึงตัวแทนที่มารใช้เป็นเครื่องมือในการหลอกลวง ในการล่อลวง และในการทำลายประชากรของพระเจ้า ผู้ที่ตัดสินใจเชื่อฟังพระบัญญัติของพระเจ้าจะมีความเข้าใจโดยผ่านประสบการณ์ว่าพวกเขามีศัตรูที่ถูกควบคุมโดยอำนาจจากเบื้องล่าง ศัตรูเหล่านี้ต่อต้านพระคริสต์ทุกย่างก้าวด้วยความตั้งใจและสม่ำเสมอเพียงใด ไม่มีมนุษย์คนไหนรู้ได้ สาวกของพระคริสต์ก็เหมือนกับพระอาจารย์ที่ถูกล่อลวงอย่างต่อเนื่องเช่นกัน พระคัมภีร์บรรยายถึงสภาพของโลกในช่วงเวลาก่อนการเสด็จมาครั้งที่สองของพระคริสต์ อัครสาวกยากอบวาดภาพของการโลภและการกดขี่ที่มีอยู่ว่า ฟังให้ดีนะ พวกคนมั่งมี ท่านสะสมสมบัติไว้สำหรับวาระสุดท้าย นี่แน่ค่าจ้างของคนเหล่านั้นที่เกี่ยวข้าวในนาของพวกท่านที่ท่านฉ้อโกงไว้นั้น ก็ฟ้องร้องขึ้น และเสียงร้องทุกข์ของคนงานเหล่านั้นที่เกี่ยวข้าวก็ดังไปถึงพระกันขององค์พระผู้เป็นเจ้าจอมทัพแล้ว ท่านทั้งหลายมีชีวิตอยู่ในโลกอย่างฟุ่มเฟือยและปล่อยตัว ทั้งยังบำรุงบำเรอจิตใจของท่านไว้เพื่อรอวันถูกฆ่า พวกท่านตัดสินลงโทษและฆ่าคนชอบธรรม และเขาก็ไม่ได้ต่อต้านท่าน จากในยากอบบทที่ห้าข้อหนึ่งถึงหก นี่เป็นภาพที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ โดยการกดขี่และการเคี่ยวเข็ญทุกรูปแบบ มนุษย์กองสมบัติไว้มหาศาล ในขณะที่เสียงร้องของเพื่อนมนุษย์ผู้หิวโหย ดังขึ้นไปยังพระเจ้า แล้วมาติดตามฟังตอนต่อไปได้ในคราวหน้านะคะ ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ